สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้มาพบกับคุณครูเช่นเคยนะครับเรื่องของบัญญัติไตรยางค์ บัญญัติไตรยางค์จะมีอยู่ อักษรอยู่3หมู่นะครับมีสูง กลางแล้วก็ต่ำนะครับ สูงกลางต่ำนะครับสูงกลางต่ำนะครับ อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำมีอะไรบ้างให้นักเรียน แคปรูปภาพไว้เลยนะ แคปรูปภาพนี้ไว้เลยนะครับกด capture รูปภาพนี้ไว้นะครับ เผื่อจะได้ใช้ในการทำใบงานแน่นอน นะครับ ให้เรียนสังเกตดีๆอักษรกลาง มีตัวอะไรบ้างที่เป็นอักษรกลางคือกอไก่จอจานดอชฎาดอเด็กตอประตักตอเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่างมีอยู่9ตัวมีอยู่9ตัวนะครับกจไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะครับไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งท่องแบบนี้นะครับ อักษรสูงมีอะไรบ้างอักษรสูงมีขอไข่ขอขวดชอชิงถอฐานถอถุงผอพึ่งฝอฝาสอสลาสฤษีสอเสือหอหีบ อักษรสูงท่องแบบนี้นะครับไข่ขวดชิงฐานถุงพึ่งฝาสลาฤาษีเสือหิวนะครับ เสือหิวมีอยู่11ตัวพอดีไข่ขวดชิงฐานถุงพึ่งฝาสลาฤาษีเสือหิว โอเค อักษรต่ำอักษรต่ำจะแบ่งอยู่อักษร มีอักษรคู่กับอักษรเดี่ยว มีอักษรคู่กับอักษรเดี่ยวนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนจำแค่อักษรเดี่ยวอักษรเดี่ยวคืออะไรอักษรเดี่ยวมีงองูยอผู้หญิงยอยักษ์นอนเนนนอหนูมอม้ารอเรือรอลิงรอจุฬาวอแหวนมีอยู่10ตัว ท่องแบบนี้งูใหญ่ งูใหญ่งูใหญ่นอน อยู่ณ นะครับ งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโล นะครับ โมลีโลงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลมีอยู่10ตัวนอกนั้นเป็นอักษรต่ำคู่ทั้งหมดที่ไม่มีที่เราท่องมานะครับ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอักษรกลางไข่ขวดชิงฐานถุงพึ่งฝาสลาฤาษีเสือหิวอักษรสูงมีอยู่11ตัวอักษรเดี่ยวมีอยู่10ตัวคืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโล งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลนี่คือการท่องจำนะครับ ให้แคปรูปภาพนี้ไว้แล้วก็ไปทำใบงานเรื่องของไตรยางค์ได้เลยครับ ฟู ผ่านไปฟับนี่ไงมาถึงแล้ว นะครับจัดหมวดหมู่นะครับให้นักเรียนเขียนคำนำเขียนนักเรียนนำคำที่กำหนดมาจัดลงในอักษร สามหมู่ให้ถูกต้องและฝึกอ่านด้วยนะครับ โจรใต้ ไปดูสิใบความรู้ปั๊บโจรใต้จอจานอยู่ตรงไหน โจรใต้โจรใต้จอจานอยู่ตรงนี้ตอเต่าอยู่ตรงนี้แสดงว่าเป็นอักษร อะไรครับ อักษร กลางนะอย่าลืมนะข้างบนคือกลางนะครับอักษรกลาง โจรใต้ก็ใส่ไปนี่เลย โจรใต้ แค่นี้นะครับ อีกข้อหนึ่งนะ เติมแต่ง ไก่จิกเด็กตายตอเต่าเด็กตายเด็กตายไก่จิกเด็กตายตอเต่าอยู่อักษรกลาง เติม แต่ง แค่นี้นะครับให้นักเรียนทำให้ครบเรียบร้อย ภาษาไทยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับบายบาย สวัสดีครับ